โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Wichay KM อีกเช่นเคยเนาะวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวเป็น X XMAX เป็นปี สิบเก้า เนาะ ปี สิบเก้าเอ่อสีแดงแล้วก็คาร์บอน คาร์บอนบางส่วนแล้วก็ของแต่งก็เกือบประมาณ สองแสน เดี๋ยวจะมารีวิวเป็น X XMAX เป็นปี สิบเก้า เนาะ ปี สิบเก้าเอ่อสีแดงแล้วก็คาร์บอน คาร์บอนบางส่วนแล้วก็ของแต่งก็เกือบประมาณ สองแสน ตกประมาณ สองแสน ได้เนาะ สองแสน ก็จะมารู้จักกับ นี่ครับเจ้าของรถ
ครับ
นี่เป็นนี่เป็นเพื่อนผมตอนเรียนเอ่อเทคนิคเนาะเรียนเทคนิคด้วยกันเอ่อสองสองปีนะ
ครับ
สองปีแล้วก็ ชื่อ แนะนำตัว
ชื่ออาร์มครับ อ่าจากร้านอาร์มซ่าช็อปหาดใหญ่ครับ
อาร์มอะไรนะ
อาร์มซ่าช็อปหาดใหญ่
อาร์มซ่าช็อปหาดใหญ่เนาะก็เดี๋ยวจะฝากร้านไว้ตอนหลังคลิปแล้วกันแล้วก็วันนี้จะมารีวิวเป็น XMAX XMAX ของเขาเนาะ ซิวหน้าก็เป็นของแต่งครับน็อต น็อตแต่งกัน
น็อตนาคมครับ
น็อตหน้าคมเหรอ นี่ครับเป็นชิวเป็นชิวแต่ง ชิวแต่งนะครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นคาร์บอนเนาะ เป็นคาร์บอน คาร์บอน pure
คาร์บอน pure คาร์บอนครับ
เป็น pure คาร์บอนเนาะเพื่อนเป็น pure คาร์บอน สีแดงเห็นว่ารถ เดิมๆมาเป็นสีอะไรนะ
เป็นสีด้านครับ
เป็นสีด้านเนาะแล้วก็มาทำสีใหม่ ทำสีหมดไปเท่าไหร่อ่ะ
ทำสีประมาณ สองหมื่นครับ
ประมาณสองหมื่นได้เนาะจากสีดำด้านเป็นสีแดงแดงแก้วแบบนี้เนาะเพื่อนๆแล้วก็ บางโคนก็จะเป็นคาร์บอน pure pure คาร์บอน
คาร์บอน pure คาร์บอนครับ
อันนี้เป็น pure คาร์บอนเลยเนาะเพื่อนๆก็ไม่ใช่ว่าเป็นไฟเบอร์มาหุ้มคาร์บอนเนาะอันนี้เป็น pure คาร์บอนเลย แล้วก็ล้อ
ล้อเป็นล้อ ล้อแต่งครับล้อทรง เอส พัน
ล้อล้อล้อทรง เอส พันเนาะ มียางของ Pirelli ยางของมิลาลี่ แล้วก็จุกจุกลม จุกลมก็เป็นของแต่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปั๊ม ปั๊มนี้จำชื่อไม่ได้เนาะ จำชื่อไม่ได้แต่ว่าโหลงตัวเลยซ้ายซ้ายจากไหนอันนี้มาเยกมา
อ่ามันเป็นหัว fitting
หัววิตติ้งอ่ะ ผมก็ไม่มีข้อมูลเท่าไหร่เนาะแล้วก็ ก็นี่ก็เป็นของแต่งเหมือนกันเนาะเพื่อนๆหน้าก็จะมีแบบว่าจานเป็นจานโต จานโตแล้วก็น็อตน็อตแต่งเนาะน็อตแต่งเป็นสีสีทอง น็อตแต่งสีทองก็ รถเดิมๆเขาก็จะมี เอ บี เอส อยู่แล้วเนาะ เป็น เอ บี เอส แล้วก็มาดู ชุดบนกันเลยครับชุดบน ชุดชุดบนมีอะไรมีอะไรมา
ชุดบนก็เป็น งาน pure คาร์บอนทั้งหมดนะครับ เอ่อครอบกระปุกไมค์ ชุดแฮนด์ อ่าชุด เกะใส่ของ
อืม
ชุดปั๊มตู้ปลาเล็กครับ
นี่ครับเพื่อนๆก็นี่ครับที่ครอบเรือนไม้ก็จะเป็นคาร์บอนเนาะ จากที่ว่าถามเจ้าของมาก็เนี่ยเป็นคาเพียวคาร์บอนแล้วก็ ชุดนี้ก็จะเป็นเพียวคาร์บอนมาเลยนะครับเพื่อนๆ
ครับ อันนี้เป็นที่จับโทรศัพท์
แน่นดีไหมครับ แน่นดีแล้ว หยิบน็อตออก
อืม มีคลาย
อ๋อนี่นะครับ ไว้สำหรับคนที่ชอบเดินทางเนาะสามารถติดไว้ได้เนาะจะดูเป็น จี พี เอส อะไรแบบนี้แล้วก็ โอเคเลยนะเพื่อนๆก็จะมีปั๊ม เป็นตู้
ลูกปลาเล็ก
เป็นตู้ปลาเล็กเนาะ เดี๋ยวขอเบรกดูก่อนเนาะ โอเคนะเพื่อนๆก็ไม่ถือกับแข็งเนาะก็นิ่มดี กระจก ก็เป็นกระจกแต่งเหมือนกันเนาะ นี่กระจกแต่ง โอเค อันนี้ก็อันนี้คือ
อันนี้เพียวคาร์บอน
เป็นเพียวคาร์บอนเหมือนกันเนาะเพื่อนๆนี่
เอ๊ะใส่ของ
เป็นเกะใส่โค้งเปิดเลยนะ เปิดดัง นี่ นี่ครับเพื่อนๆเพียวคาร์บอนนะครับไม่ใช่ว่า
มีชาร์จแบตข้างในได้
ไม่ใช่ไฟเบอร์ ไม่ใช่ไฟเบอร์มาหุ้มเนาะเป็นเป็นงานเพียวคาร์บอนเลย โอเค แต่รวมๆแล้วชุดหน้าก็ ก็หลายบาทนะเฉพาะเพียวคาร์บอนนี่เพียวคาร์บอนก็น่าจะรู้จักกันดีเนาะว่ามันมีราคาที่ว่า สูงพอสมควรเนาะแต่มาดูชุดหลังกันบ้าง ชุดหลังก็จะมี โช้ค
โช้คครับ
ของเทเป็นอะไรโอริน
ครับ โอริน
โอรินโช้คโอรินเป็น ของเทนะครับเพื่อนๆราคานี่ก็ search ดูได้เนาะ search ดูกันได้แล้วก็ล้อแม็ก ล้อแม็กนี้
โลเป็นทรงเอสพันครับ
เป็นทรงเอสพันนะเพื่อนๆของ
เป็นงานอโนได สีอโนได
สีสีอโนได
ครับ
เนาะเป็นสีอโนไดโอเค ฝั่งนี้ก็น่าจะอนาคตข้างหน้าก็น่าจะเป็นคาร์บอนนะครับตรงนี้ ชุดนี้ก็น่าจะเป็นคาร์บอนเหมือนกันเนาะ โอเค ไปดูฝั่งขวากันบ้างครับฝั่งขวาก็จะมี ท่อเนาะ
ครับ ก็เป็นฟูไทเทอะตอม
ฟูไทเทอะตอมนะเพื่อนๆไทเททั้งสิ้นนะไปถึงนู่นเลย
ครับ
เป็นไทเททั้งสิ้นเลยนะ นี่ครับ เป็นไทเทจากคอลงมาไปถึงปลายเป็นไทเทนะครับ นี่เพื่อนๆสุดจริงครับคันนี้ เจ้าของบอกว่าหมดไปเยอะเลยนะครับ เราจะไล่น็อตน็อตทองครับ น็อตทองบางจุดเนาะแล้วก็มีปั๊ม ปั๊มหน้าหลังก็เป็นยี่ห้อเดียวกันเลยนะครับแต่ว่า ไม่ทราบชื่อเหมือนกันเนาะ <laughs> ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าล้อนี้โอ้น่าจะแพงมากเนาะกี่หมื่นได้
สี่หมื่น
เบิกเบิกมาประมาณสี่หมื่นนะครับเพื่อนๆรวมๆแล้วก็โอเคเนาะ ของแต่งไม่ดูอาจจะไม่เยอะครับแต่ว่า นี่ก็เกือบจะเต็มลำแล้ว เกือบจะเต็มลำแล้วเสียมว่า จะมีจุดไหนที่ว่าลงเพิ่มไหมครับ
เป็นคาร์บอน คาร์บอนเพียว
นี่ครับชุดนี้ก็จะอนาคตข้างหน้าก็จะเป็นคาร์บอนเนาะ นี่ครับเพียวคาร์บอน โอเค โอเคโดยรวมก็ของแต่งก็ประมาณนี้เนาะ ของแต่งก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงท่อแล้วก็การขับขี่เนาะโอเคไปดูกันเลย โอเคเพื่อนๆคลิปนี้ก็ได้พามาชม XMAX เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมเดี๋ยวจะให้ ทางอาร์มเขา บอกชื่อร้านถ้าใครสนใจจะซื้ออะไรของแต่ง
รถกระบะ
รถกระบะ ก็สามารถทักไปได้เป็นชื่อร้านชื่อร้านนะ
ครับร้านอาร์มซ่าช็อปหาดใหญ่นะครับขายของแต่งรถกระบะ พวกเอ่อเทอร์โบของแต่ง remap ท่อ ก็ ของแต่งรถกระบะ สายดีเซลครับ
โอเคใครที่สนใจจะแต่งกระบะดีเซลเนาะกระบะดีเซลไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบ remap ก็
เอ่อ
อะไรเอ่อ
ท่ออะไรแต่ง
ท่ออะไรแต่งยังไงก็สามารถทักไปได้เดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซเอ่อ ทางร้านไว้ให้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ